สูบบุหรี่ด้วยกันไหมน้องสาว
เฮ้ย สูบบุหรี่ด้วยเหรอ
เฮ้ยสูบบุหรี่ด้วยเหรอวะทำไมกลิ่นมันเหม็นจังวะ
นี่อะไรโอ้โหจะมาหาว่าเราสูบไม่ได้คนเมื่อกี้มันสูบมาแล้วกลิ่นมันติดตัวเราเว้ยแบบเราไม่ได้สูบเราคนดีนะเว้ยคือแบบเออเราเป็นอย่ามาหากล่าวหาอย่างนี้ได้ไหมมันแย่แล้วไม่รู้ไหมเนี่ย
ครับก็วันนี้จะมาแถลงนะครับ ว่าเรื่องบุหรี่นะครับ ไม่ใช่แค่อาชีพเดียวที่เราควรจะรณรงค์นะครับไม่ว่าทุกอาชีพทุกคนหรือว่าทุกหน่วยงานนะครับ คนที่เดินผ่านไปผ่านมาแถวนี้เราก็ควรจะรณรงค์งดเลิกบุหรี่นะครับ อยากให้ทุกคนเลิกบุหรี่กันนะครับ ไม่ว่าบุหรี่มือหนึ่งมือสองหรือมือสามอันตรายหมดเลยนะครับ ประเทศไทยต้องชนะครับ
ผู้ชายไม่ได้เป็นเพศเดียวที่สูบบุหรี่ คุณอาจเคยได้ยินว่าการสูบบุหรี่ส่งผลเสียต่อสุขภาพ แต่คุณทราบหรือไม่ว่าผลเสียของการสูบบุหรี่ต่อผู้หญิงนั้น รุนแรงกว่าผลที่เกิดกับผู้ชาย และนี่คือสิ่งที่คุณควรรู้ ผู้หญิงที่สูบบุหรี่มีความเสี่ยงในการเป็นโรคมะเร็งปอดสูงกว่า งานวิจัยเผยว่าผู้หญิงที่สูบบุหรี่มีความเสี่ยงเป็นสองเท่าในการเกิดโรคปอดอุดกั้นเรื้อรัง หรือ ซี โอ พี ดี ซึ่งรวมถึงอาการถุงลมโป่งพองและหลอดลมอักเสบเรื้อรัง เมื่อเทียบกับผู้หญิงที่ไม่ได้สูบบุหรี่ ผู้หญิงที่สูบบุหรี่มีโอกาสในการเสียชีวิตจากโรคปอดอุดกั้นเรื้อรังมากกว่าถึง ยี่สิบสอง เท่า ราว ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของผู้สูบบุหรี่ทั่วโลกเป็นผู้หญิง ข้อมูลจากองค์การอนามัยโลกระบุว่า ในจำนวนผู้ที่สูบบุหรี่ราว หนึ่งพัน ล้านคนทั่วโลก เป็นผู้หญิง สองร้อย ล้านคน ที่น่าเป็นห่วงก็คือจำนวนผู้หญิงที่จะสูบบุหรี่มีอัตราเพิ่มขึ้น ในบางประเทศจำนวนผู้ชายและผู้หญิงที่สูบบุหรี่มีปริมาณที่ใกล้เคียงกัน จากการสำรวจของกรมอนามัยโลก อัตราการสูบบุหรี่ที่สูงที่สุดอยู่ในผู้หญิงกลุ่มอายุระหว่าง ยี่สิบห้าถึงสี่สิบสี่ ปี หกสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ของการเสียชีวิตจากควันบุหรี่มือสองเป็นเพศหญิง การได้รับควันบุหรี่มีอันตรายเทียบเท่ากับการสูบบุหรี่ ในแต่ละปีมีจำนวนผู้เสียชีวิตจากควันบุหรี่มือสองถึง สี่แสนสามหมื่น ราย โดยร้อยละ หกสิบสี่ ของผู้เสียชีวิตเป็นหญิง ซึ่งควันบุหรี่มือสองสำหรับผู้หญิงนั้น มีอันตรายมากกว่าการสูบบุหรี่ด้วยตนเอง ควันบุหรี่ส่งผลเสียต่อผู้หญิงมากกว่าผู้ชาย ผู้หญิงที่สูบบุหรี่มีความสามารถในการตั้งครรภ์น้อยลง และมีความเสี่ยงในการเกิดภาวะคลอดก่อนกำหนด หรือเสียชีวิตขณะคลอด หรือเด็กเสียชีวิตตอนแรกเกิดสูงขึ้น รวมทั้งยังส่งผลให้ปริมาณน้ำนมลดลง การสูบบุหรี่ก่อให้เกิดผลเสียต่อสุขภาพดังนี้ โรคข้ออักเสบรูมาตอยด์ โรคหลอดเลือดหัวใจ ต้อกระจก โรคเหงือก แผลในช่องปาก ซึมเศร้า ปัญหาเกี่ยวกับประจำเดือนมะเร็งในช่องปาก คอหอย กล่องเสียง หลอดอาหารตับอ่อนไต กระเพาะปัสสาวะและปากมดลูก หญิงหมดประจำเดือนที่สูบบุหรี่จะมีความหนาแน่นของกระดูกลดลง ทำให้เกิดกระดูกหักง่าย อีกทั้งยังทำให้เกิดริ้วรอยก่อนวัยอีกด้วย
นะครับที่รับชมคลิปวิดีโอการรณรงค์นี้จนจบครับ ขอบคุณครับ
เฮ้ย